สวัสดีค่ะกระซิบบอกเราแนะนำรถกระบะมือสองให้ชมนะคะ ราคา 99,000 บาทค่ะ สวยดูดีนะคะ ถึงจะมีอายุหน่อยแต่ยังสภาพสวยอยู่เลยนะคะทุกท่าน คันนี้นะคะนอกจากสวยแล้วนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยค่ะ มีราคาตัดสดมาพร้อมเลยนะคะ Mazda Fighter ค่ะ รถกระบะมือ 2 ปี 04 เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ รถสวยไม่มีอุบัติเหตุค่ะ เดิมมากๆเลยทีเดียว น็อตไม่ขยับนะคะทุกท่าน ราคาเงินสดนะคะ 99,000 บาทค่ะ ติดแบล็คลิสต์ออกรถได้นะคะ วางเงินดาวน์ 15,000 บาท ผ่อนได้นะคะ ระยะยาวถึง 4 ปีเลยค่ะ ผ่อนประมาณเดือนละ 3,000 กว่าบาทนะคะ โดยประมาณนะคะ รถกระบะมือสองสภาพพร้อมใช้ค่ะ บอดี้สวยเดิมๆ บางๆ ไม่มีผุนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซี เดินนิ่งๆ เรียบๆ ไม่มีสะดุดค่ะ ขับขี่ได้สบาย ใช้งานได้ดีเลยทีเดียว เครื่องยนต์แห้งๆ ไม่มีหยด ไม่มีเยิ้ม ไม่มีซึม ไม่มีรั่วนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ ช่วงล่างดีพร้อมใช้งาน ภายในสวยสะอาดมากๆเลยทีเดียวนะคะ โดยรวมแล้วนะคะ รถพร้อมใช้เลยค่ะ ท่านใดที่สนใจกำลังมองหารถกระบะไปใช้งานกันอยู่นะคะ ถูกใจคันนี้ ไม่ว่าท่านจะต้องการซื้อเงินสดหรือต้องการผ่อนสบายๆนะคะ ท่านไปดูรถก่อนได้เลยค่ะ รถอยู่ที่ท่ายางจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ไปทดลองขับกันดูนะคะ หรือต้องการติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหน สามารถติดต่อโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงได้นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ทางด้านแอดมินเพียงแนะนำให้ชมนะคะ แต่เราจะใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อผู้ขาย ไว้ที่คำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนี้เลยนะคะ สนใจยังไงทักเข้าไปคุยโดยตรงได้เลย และไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ